ผมชื่อนัทครับ เรียนนิติศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง ตั้งแต่มาอยู่นี่ยังไม่มีเพื่อนเลยสักคน บางทีมันก็เหงา และใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันนะ
หน้าแก
ไม่เป็นไรฉันสวยฟุ้งฟริ้งทนแดดทนฝนจ้า
อู้
อุตะ
เฮ้ย
บอลลูน
เด็กคณะอะไรวะ หล่อมากเลยอะฮาน่า
จริงๆแกรับน้องดีปะ คืนนี้เลยปะ
จัดการ
เอาไงดี
จะนั่งฝั่งนี้
จะนั่งฝั่งนี้แล้วกันฉันจะถามชื่อนะ
จะถามคณะ
โอเค และถ้าน้องถามว่าฉันเป็นใคร หล่อนกรุณาบอกเลยนะจ๊ะว่าฉันเป็นดาวมหาลัย
เออเออรีบไป แต่บอกนะ ว่าฉันเป็นผู้หญิง
โอเค เออเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ดีครับ
อืมว่าแต่ น้องชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนัทครับ
อืมเอิมพี่ชื่อฮาน่านะจ๊ะ อาร์ อาร์ เป็นดาวมหาลัย ส่วนหนึ่งนี่ เพื่อนพี่บอลลูนเป็นได้แค่ดาวคณะแค่นั้นแหละ
เออแล้วว่าต่อน้องนัทเนี่ย
ครับ
เออมาจากคณะอะไรเหรอคะ
คณะนิติศาสตร์
อ้าว
คณะเดียวกัน
คณะเดียวกั น
เอางี้น้องมีพี่เทคหรือยังจ๊ะ
ยังไม่มีครับ
อุ๊ย สนใจพวกพี่สองคนไหมพี่สองคนเป็นพี่เทคให้ได้นะ
พอดีเลย แต่ว่าคืนเนี้ยพวกพี่จะรับน้องกันนะ สนใจไปไหมล่ะ
สนใจก็จัดเต็มเลยล่ะจริงๆสนใจเปล่า
เอาไงดีวะเรา จะปฏิเสธพี่สองคนนี้ยังไงดีนะ ถ้าขืนเราไปด้วย แย่แน่เลย
บอลลูน ถึงแล้ว ถึงแล้ว เอาไงดีวะแก
แต่ท่อนบนจะท่อนล่างโอเคปะ
โอ๊ย แน่ แกทำไมนานจังเลยแกไปช่วยฉันเลยสิ เร็วๆหน่อยสิ ฉันฉันได้แค่นี้ ฉันขอสองนะ
ฉันขอสาม
โอเคฉันก่อน
ฉันก่อน โอ๊ยจะคิดอะไรกันนะกันหนาเนี่ย
ใช่
แค่จะพาไปกินนมมีร้านหนึ่งอร่อยมากก็แค่นั้นแหละค่ะ
ก็ได้ครับ
นั่งเลยจ้านั่งเลย สั่งอะไรบ้างวันนี้เนี่ย อ๋อย
ปกติกินกาแฟ
แหมเรายังเลยกินจัดเต็มใช่ไหม ฉันว่าแล้วไง ห้าร้อย
มี
ได้ไหม
มีรับลมคมใน
ห้าร้อย
ต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหมคะ
จริงๆสำคัญมากเลยเนาะพวกพี่นี่ตั้งใจเรียนมากกิจกิจกรรมก็ไม่เคยขาดนะแบ่งเวลาให้เป็น
อืม นี่แหละผู้ชายส่วนมากก็จะมองพี่ว่าพวกพี่อ่ะ
แรงเนาะ
แรงแต่ความจริงแล้ว
ที่จริงแล้วก็แรง
ไม่แรงแรงตรงไหนจริงๆพวกพี่เด็กเรียนนะจ๊ะเห็นอย่างเงี้ยแต่งตัวอย่างงี้ไม่ใช่ว่าจะ
ไว้ใจได้
จะเที่ยวทุกวัน
ไว้ใจได้
ในใจได้จริงๆค่ะ เพราะว่าผู้ชายก็ ไม่กล้าเข้าใกล้
<laughs> ไม่ใช่หรอกความจริงใครจะเอาอาจจะยิงๆเนาะบอลลูนเนาะยิงๆแรงๆแต่ว่าความจริงเรา friendly นะจริง
ดีค่ะบาย
สวยมากเดี๋ยวแท็กให้นะ
บางที การใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะ รุ่นพี่ก็มีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย แถมยังอบอุ่น เหมือนได้อยู่กับครอบครัวใหม่ ครอบครัวใหญ่ซะด้วยสิ